สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ เขาแล่นมาอย่างมึงนึงอยู่เนี่ย พี่น้อง มาเบิ่งเกิดเหตุการณ์นี้อย่างขึ้น เขาคือเห็นแต่เกิบ คนไปไสเหมิด แอบฟังก่อน ผู้ใดอยู่นี่ คือเห็นแต่เกิบ บ่ได้ล็อก คือเปิดบ่ได้
เอาดันจักหน่อย ดันข้างล่าง ดันข้างกลางเลยจักหน่อย
บ่ได้
ดันผิดทาง ดันสิ เอาดึง ของพี่ต้องดึง
นั่น
มันเกี่ยวตรงเนี้ย มันมีตะขอเกี่ยวตรงเนี้ย ต้องดึงเข้ามาข้างในหาเรานิดนึงแล้วค่อยนั่น
อ๋อ
ข่อยก็มีความอยากรู้อยากเห็นอีหยัง
นี่มันแค่นี้เองเนี่ย
โอ้ย ต้องเจ้าของเฮือน โอ้ย เย็นจ้อยๆ อีหยัง อีหยังพากันมาอย่างนี้
จักเขาเจ้าพากันมาหยังครับพี่น้อง
ข่อยเห็นแต่คนแล่นมา ข่อยก็แล่นนำ
ข่อยขึ้นไล่เลยครึ่งชั่วโมงแล้ว
มาอารักขาครับ กลัวที่โดนถูกลอบทำร้ายครับ
เอาอันตอนนี้ปล่อยเฮือนให้งูให้แมงมุมอยู่เลย
ปล่อยเซา ปล่อยเซา
โอ้ ให้งู คือคัดเซาหลายไปได้น่ะ
ครับ อย่าซ่านะ จะทำอะไรชิดว่าซั่น ห้องแคบไปเลยว่าซั่นว่าเพิ่นเข้ามา สร้างพงเข้ามา พี่นาทีเข้ามา
ข่อยก็มา
บ่ อันนี้เข้ามา ห้องค่อยแคบเลย
ฟาด
ฟาดอะไร ผมไม่ได้ฟาดอะไร ผมก็แค่พูดเรื่องของผม ห้ามตดนะ
ห้ามตด
ตายแน่ชิด คืออันเนี้ยคือผมก็แค่พูดในเรื่องของผมเอง เออ ผมก็พูดในช่องของผม
ว่า
เออ ก็ว่าไงก็สิ่งที่ผมทำ ก็คือก็เรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับใคร แล้วผมก็พูดอยู่ในช่อง ไปดูในไลฟ์สดผมได้เลย
หมายความว่าเรานี่เสือกนะ เขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับใคร
ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยว ไม่
เอาคือว่ากันแล่นมา
ผมไม่ได้ ผมแค่พูดในส่วนของผม มันไม่ได้เกี่ยวกับใคร แล้วเดือดร้อนทำไม เออ นะ คุณทำอะไร คุณก็พูดในส่วนของคุณไปสิ อย่าก้าวก่าย อย่าลุมชิดเรา อย่าเอาส่วนของผมไปพูดไง ผมก็บอกแค่นั้นเอง เอาแล้ว บาดที่นี่ ชิดโดนลุ่มแล้วว่าสันว่า ครับผม ร้อนๆ จากเปิดแอร์อยู่ครับ เปิดแอร์ไว้
เปิดแอร์อยู่จ้า เข้ามาแล้วก็บ่อยากออกเด้ มันเย็น
เมื่อกี้ก็นั่งผู้ละนั่งไลฟ์อยู่ข้างนอก คือบ่เอิ้นข่อยไปนั่งไลฟ์อยู่ข้างนอกซะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขาขี้หน้าชิดก่อน